คือ เป็น1ใน12 Synergy Stone มันคือ Herderite Herderite จะมีหลายสี มีสีน้ำตาล มีสีทอง มีสีเทา มีสีเขียว รวมถึงใสๆก็มีด้วย แต่ว่ามันเป็นหินที่หายาก แล้วผลึกมันก็ไม่ได้ใหญ่ บางทีมันก็เป็นก้อนเหมือนกันนะ ก้อนประมาณสัก 2-3 นิ้วเนี่ย ราคาหลายหมื่นบาท ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็เดินออกมาตัวเปล่า เพราะว่ามันแพงนะครับ ก็ไปได้ สีเขียวมา กระจุกหนึ่ง เขาก็ขายกระจุกหนึ่งมาให้เราเศษหิน <laughs> เราก็มาคัดเกรดแล้วเราก็ขายที่ใช้ไม่ได้เราก็เก็บไว้ทำอย่างอื่น เดี๋ยวจะอ่านคุณสมบัติให้ฟังคือสามารถพันลวดได้หมดทุกชิ้นนะครับ เพราะว่ามันใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ ไอ้ผมอ่านให้ฟังนะ มันเป็นหินจักระที่6 7 8เลยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือ เป็นหินที่ช่วย กระตุ้นสมองอย่างแรงนะครับ กระตุ้นสมองคือมันจะรวมถึงโรคต่างๆที่เกี่ยวโยงกับสมองด้วยนะครับ เวลามันกระตุ้นสมองนี่ก็คือเกี่ยวข้องกับจักระที่ 6 ที่ 7 1 ใน 12 Synergy Stone คือเวลาหินพลังงานสูง 12 ตัวมารวมกันแล้วพลังงานจะแตกต่างจาก
คุณนก
เดิมอย่างสิ้นเชิง จะมีอานุภาพมากขึ้นในการบำบัดรักษาในการนู่นนี่นั่นทั้งหลาย ในรูปเขาก็ไม่ได้สวยกว่าเราหรอก เห็นไหมในรูปเขาก็ขี้เหร่ขี้เหร่พอๆกับเราพอๆกับเรานะครับ
คุณสมชาติ
ก็ไม่สวย มันจะกระตุ้นสมองอย่างแรงช่วยลดอาการ
คุณนก
เกี่ยวกับการปวดหัว
คุณสิทธิดา
เกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรน เกี่ยวกับ โรคที่เกิดจากการบาดเจ็บทางสมองนะครับ แล้วก็ อาจ จะช่วยเรื่องการทำงานของแพนครีส
แสดงว่าคุณสมชาติได้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนหนึ่งเอฟมา 125 แล้วก็หายไป
ตับอ่อน แล้วก็ม้ามแล้วก็ถุงน้ำดีด้วยนะครับ ด้านอารมณ์และความคิด มันจะส่งแรงบันดาลใจให้เราเกิดความหวังกำลังใจนะครับ แล้วก็ เพราะว่ามันจะส่งความคิดมาที่สมองเราโดยตรงนะครับ
มันมีสองชิ้น
แล้วก็กระตุ้นให้เกิด passion passion คืออะไรนะ
หลงไหลไหมคะ
passion คือ ความอยากที่จะทำอะไรในชีวิตแหละ คือลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ด้วยความเสน่หาด้วยความ หลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกระตุ้นให้เรา สภาวะความเป็นผู้นำของเราโดดเด่นขึ้นมา ทำให้เรามีความสงบในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่ตึงเครียด แล้วก็ ทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนหรือเปลี่ยนนิสัยจากนิสัยที่แย่ๆเป็นนิสัยที่ดีขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณนะ อันนี้จะช่วย บูสต์คือกระตุ้นกลับมาใหม่ให้ทำงานกลับมาใหม่นั่นแหละ ช่วย boost psychic skill psychic skill นี่คือ ศักยภาพทางด้าน
หมด
ความสามารถทางจิตทุกรูปแบบที่เราพึงจะมีได้ มันจะนำพากลับคืนมาหมดเลยนะครับ เรามีอะไรอยู่เขาจะค่อยๆบูตกลับคืนมาให้เรานะครับ เช่นหูทิพย์ตาทิพย์ญาณหยั่งรู้นู่นนี่นั่น ถอดจิตอะไรก็ตามแต่คือสารพัดเรื่องของทางจิตนะครับศักยภาพทางจิตนะครับ อันนี้คือเป็นหินที่โดดเด่นทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันกระตุ้นสมองโดยตรงนะครับ Enhance Spirit Communication ช่วยให้การสื่อสาร ในระดับจิตวิญญาณของเรา
ขอดูอำพันแดง
ติดต่อสื่อสารกับเทพเบื้องบนกับ Higher Self ตัวเอง กับ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะครับ
เหลืออยู่เส้นเดียวเหรอ
ที่เป็นหลากมิตินะครับ ได้ดีขึ้น
อันนี้ orange
แล้วก็ช่วยปรับจูนจักระทุกๆจักระของเราให้สมดุล ให้ทำงานสอดประสานกลมกลืนกันได้มากขึ้น
ตรงนี้ red มีอันเดียวแหละ
expand awareness of self ทำให้เราความตระหนักรู้ของเราขยายตัวขึ้น ทำให้เรา instill sense of duty service and empathy ทำให้การรับรู้พลังงานผู้อื่นของเรา เกิดขึ้นได้เรียกว่าอะไรชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำให้เรา รู้สึกถึงภารกิจทางจิตวิญญาณของเราได้มากขึ้นนะครับ spiritual evolution และที่สำคัญ มันจะเป็นหินในการเร่งพัฒนาการทางจิตของเรา เหมือนกับ Moldavite นะครับ ผมเจอแค่ Moldavite นะที่ใช้คำว่าเร่งพัฒนาการทางจิต มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ใช้คำว่าเร่งพัฒนาการทางจิตโดยตรงนะครับ ส่วนมากก็จะพูดอ้อมๆนะครับ มีตัวนี้ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่ามันก็ใช้คู่กันนั่นแหละ ใช้คู่กับ Moldavite ใช้คู่กับ Apophyllite พวกนี้ด้วย หินพลังงานสูงเท่าไหร่ใช้คู่กันได้หมดนะครับ แล้วก็ ทำให้ ระดับจิตของเรายกระดับขึ้นนะครับ จบประมาณนี้นะครับ